สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับผมนี้อยู่กับเจงนะฮะในเกม Minecraft นะครับ Pocket Edition นะครับผมในเวอร์ชัน 1.1 นะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับผมนะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่านะครับผมแอนนานะฮะอนิเมะนะครับอนิเมะไม่แอนนาอนิเมะนะครับอนิเมะซีนะครับผมก็ IP ตามนี้เลยนะครับผมนะก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์กันเลยครับ นะครับผมพอเราเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยเราก็จะให้เขาจะให้ทำการ นะครับผม register หรือว่าให้ทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมนะเพื่อที่จะทำการแบบว่าเข้าสู่ระบบนะครับให้เรียบร้อยนะครับ นะครับผมเข้ามาก็จะมีหุ่นตรงนี้นะครับผมก็ถ้าเข้ามาแล้วแบบไม่โหลดเนี่ยเราก็กดไปนะครับหุ่นแก้บั๊กไปนะครับสำหรับคนที่เน็ตกากนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นเซตไอเทมฟรีนะครับผมนะก็กดเข้าไปก็ได้เซตไอเทมฟรีนั่นเองนะครับผม นะครับสุดยอดไปเลยตรงนี้เป็นดาบฟรีนะครับผม นี่ครับ นะครับเป็นดาบฟรีนะครับเอาไว้ฟาดของต่างๆนั่นเองนะครับผม ตรงนี้เป็น top clan นะครับผมทางขวามือเนาะทางซ้ายมือเนาะนะครับ เป็น top clan นะครับผมนะครับ เราจะไปรวดเร็วเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็น ตรงนี้เป็น warp นะครับ warp ต่างๆนะครับก็จะไป warp โซนขายของนะครับ warp เลโก้1นะครับ warp บอสนะครับ warp W คืออะไร warp เซตคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะ เราไปโซนต่อไปกันเลยนะครับผมโซนนี้นะครับผม นะครับโซนนี้เป็นโซนขายของนั่นเองนะครับก็เราจะเอาของมาขายนะครับผมก็ เป็นไอเทมต่างๆนะครับผม นะครับเราก็เอามาขายกันได้นะฮะ อันนี้เป็น shop นะครับหีบเอาไว้เก็บของนะครับก็ทับ PG Lock เหมือนเดิมแหละนะครับในการเก็บของ นะครับอันนี้เซต50นะครับ อ๋อแจกเซต50ด้วยนะครับเริ่มเกมนะครับสุดยอดไปเลย นะครับอันนี้เป็นสุ่มของนะครับผมเราก็มาสุ่มกันนะครับ ปึ๊บสุ่มครับก็จะได้ของนะครับได้เกลือหรืออะไรก็แล้วแต่เรานะครับว่า เราจะได้อะไรมานั่นเองแต่ถ้าของเต็มเราก็จะ ไม่ได้เลย นะครับ นะครับ นะฮะของมันเต็มอะนะครับมันขายไม่ได้เลย ของเต็มเลยนะครับโอเคเรา อันนี้ก็เป็นโซน warp เหมือนเดิมครับเป็น warp แบบเป็นโซนต่างๆนั่นเองนะครับ นะครับ นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่รีวิวปืนนะครับผมก็อันนี้นะครับจะเป็น ปืนนะครับกล่องปืนของผมนะฮะนะครับที่แอดมินเขาเตรียมไว้ให้นะครับ นะครับอันนี้เป็นกล่องนะครับผมนี่ของผมเองนะฮะ เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะครับอันนี้เป็น เกลือนะครับเอาไว้สุ่มเกลือนะครับส่วนนี้ก็เป็น กล่องไม่รู้กล่องอะไรนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นกล่องอะไรนะครับแต่ว่าน่าจะใช้ได้นะครับน่าจะใช้ได้ดีแหละนะครับนะ โอเค วางไปครับ วางไม่ได้ผมไม่รู้เอาไว้ทำอะไรอ่ะนะครับมันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ นะครับ โอเคเรามารีวิวปืนกันเลยนะครับ ว่ามีปืนอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ กันปืนแรกเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นชุดนะครับผมเซต50นั่นเองที่เขาเอามาขายนะครับนี่เป็น เซต50นะครับดีมากนะครับโอเค กดได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นเซต100ทูนะครับ นี่ฮะ เป็นเซตที่สวยนะครับผม สวยเลยทีเดียว นะครับเป็นปืนลูกซองใช่ปะ เนี่ยใช่นะครับเป็นปืนลูกซองนะครับ โอ้ยิงครับ snipe ปะ snipe ลูกซอง snipe ใช่ปะนะครับ น่าจะเป็นปืนแบบ SS บวกนะครับระดับที่แบบโอ้โคตรแรงนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคเก็บของก่อนนะครับ เก็บของไป เอาเกลือมานี่เกลือมา เก็บของไป นะครับมาเรามาดูโซนต่อไปครับอันนี้เป็นเซต150นะฮะน่าจะ150แหละนะครับ นะครับอันนี้เป็นเซต50นะครับ เนี่ย กดใช้ไปเลยนะครับผมต้องถอดเกราะออกก่อนใช่ไหม โอเค นะครับอันนี้เป็นเซต150ทูนะครับ นะครับนี่นะครับ มีปืนด้วยใช่ปะมีปืนด้วยนะครับ ปืนนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ฮะ นะครับส่วนเซตที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นเซตโงกุลนะครับผมเป็น เซต300นะครับผมโอ้โหถือว่าสุดยอดมากนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับผมเป็นเซตที่ ถึกมากนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็แบบเป็น โอ้เอาไว้ว่าสุดยอดมากเลยนะครับนี่ โอ้โหอันนี้เป็น นี่ครับอันนี้เป็นปืนต่างๆนะครับผมนี่ครับ เราจะเอามารีวิวทีละปืนเลยนะครับว่ามันมีปืนไหนบ้างนะครับเทพๆนะฮะ นี่ฮะมาดูกันเลย นะครับ เรามาเริ่มปืนแรกกันเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ครับปืนนี้ฮะ นี่นะครับนะฮะปืนนี้เป็นปืน AR นะครับ ARESA นะครับนี่ครับก็ยิงออกมานะครับ โอ้ดังไปนะครับนี่ก็จะยิงออกมานะครับนี่นะครับเป็นปืนหูยิงแรงมากนะครับรัวๆเลย นะครับส่วนปืนนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นสไนปะ ใช่ปะ นะครับใช่นะครับเป็นสไนนะครับ SP Google Chrome นะครับอ๋อเป็น Google Chrome นะครับอันนี้ก็เป็นสไนนะครับผมเป็น AW นะครับของเทพทูเลยนะครับโอ้โห ว่าสุดยอดไปเลยนะครับนี่นะครับแรงมากนะครับ reload ด้วยนะครับ เป็นของเซต150เป็นปืน150นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น VSS นะครับผม VSS สายฟาร์มนะครับ ก็เป็นปืนที่แรงนะครับ ปืนนี้นะครับเป็นปืน M107 นะครับ Barrett ของเรานั่นเองนะครับโอ้โห น่าจะแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ปืนนี้นะครับเป็นอะไรอ่ะ ปืนนี้เป็นปืน AW ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ๋อนี่เป็น MK นะครับผม เป็นสไนกลนะครับ ส่วนปืนนี้ครับปืนนี้เป็นซิกนะครับผมเป็น ปืนไรเฟิลนะครับนี่นะครับที่เอาไว้ว่ายิงแรงมากๆนะครับ ยิงแรงมากเลยนะครับปืนนี้อ่ะปืนสุดท้ายนะครับผมเป็น ปืน PSG 1 นะครับ PSG 1 นะครับเป็น น่าจะเป็นปืนสไนแหละนะครับนะครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์และรีวิวของต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย